เทวดาบางองค์ ยามมีความทุกข์ก็จะลงมาหาโลกมนุษย์ มาหาสมณพราหมณ์ ผู้ฝึกตนคนเดียวผู้ผู้ข่มใจตนเองอยู่ในป่าผู้มักน้อยสันโดษ เพราะฉะนั้นบางครั้งเราอาจจะได้อ่านหนังสือพิมพ์ครูบาอาจารย์เกจิทั้งหลาย ท่านบอกว่าเทวดามาฟังเทศน์ฟังธรรมตรงนั้นตรงนี้เราเชื่อก็ได้ไม่เชื่อก็ได้ ไม่เชื่อก็ไม่ขาดทุนเชื่อก็ไม่ขาดทุน ได้กำไร ไม่เชื่อเลย ก็ได้แต่จะขาดทุนนะถ้าไม่ลองพิสูจน์ เฮ้ยเป็นไปบ่ได้หรอกเว้ยว่าซั่น ขี่ตัวหนังสือนี่ว่าซั่น ขาดทุนหลายกว่าได้กำไรเจ้าของก็บ่ทันได้ลองเบิ่งจักเทื่อบาดนี้ ซ้ำกันกับข่อยตะกี้ สมัยก่อนผมอ่านหนังสือเรื่องอาจารย์ฝั้น ตอนนั้นผมยังนับถือศาสนาคริสต์อยู่ ผู้ใดไปวัดป่าอุดมสมพร ก็จะเห็นรูปปั้นอาจารย์ฝั้นเขาปั้นจากดินเผาด่านเกวียน เล่าเรื่องตั้งแต่ท่านเกิดมาจนบวชจนมาถึงตายท่านไปไหนมาไหนเขาก็ทำเป็นรูป มีอยู่ตอนหนึ่งในประวัติของท่านเล่าว่า ท่านเดินทางจากสกลนครกับหมู่คณะ กรรมฐานเหมือนกัน ลงไปกรุงเทพ ต้องผ่านดงพญาไฟดงพญาเย็นปากช่องคลองขนานจิต นี่ทางจันทึกลงไปนี่หางดงไปนี่ปางอาโศก เนี่ยแต่ก่อนมันเป็นดง ป่าดิบดงดำหุบเขาป่าพงดงดอน มีเด็กน้อยพ่อขาวคนหนึ่งไปด้วย พอได้ประเคนของยามจำเป็น ไอ้ตัวเด็กนั้นมันไปทำผิด มันไปดึงไม้ออกมามันก็แก่ไปตามดินไปก่อไฟ นี่พี่น้องทั้งหลายที่มาปฏิบัติธรรมในป่าเนี่ย ถ้าอยู่ที่นี่ คงไม่เป็นไร ถ้ามีผีกองกอยเนี่ยไหว้มันก็ย่านเฮามาหลายโพด ถ้าอยู่ในป่านะ ผู้ใดเอาผ้าถุงไปพาดตามต้นไม้ เอาผ้าไปตากไว้ตามพุ่มไม้ ไปดึงฟืนดึงอะไรลากดินมาเนี่ยพวกนี้ผี ใจปานไปด่าแม่เขาเจ้าคนเด้ เครียดแห้งตัว <coughs> เตรียมตัวโลดเจ้า บ่เสือล่องเบิ่งก็ได้ ให้หมู่หนีเบิดซะก่อน อยู่หนีเจ้า เอาไปตากไว้เบิ่งในข้างในนี่ เอาไปตากพุ่มได้ก็ได้แล้วไปแก้ฟืนเล่นอยู่หัน แล้วก็เมื่อแรงกับกลางกดนอนอยู่หัน มีอยู่ดอกผู้ออกมายาม พระหลายองค์แล้วหอบบาทเวิร์นมาจากผลนี่นะ ตู้สางห้องเอิกเอิกอยู่ตะกี้ไป ถ้าอยากจะให้ เห็นชัดๆเก่งกว่านั้นก็ไปภูงัว ถ้ำจันทร์ ลองดูเลยก็ได้บ่พอมือ คืนเดียวเท่านั้นแหละ ไปทำจันบนหมักหอยกองจุดพูนมีแต่กาบของหอยนั่น เจ้าจึงเอาสินเจ้าหรือเอาผ้าเจ้าไปตากไว้น้ำพุ่มไม้ จึงไปแก่ฟื้นบานนี่ เอามันแก่ขี้ดินลากลากลากนอนถาโลด พอแต่คำ เห็นโลดแล้วล่มวุ่นวุ่นมาเสียงห้องว่าไอ้ว่ายมา แต่ก่อนเราก็ไม่เชื่อ สิ่งเหล่านี้ อ่านในหนังสือพระเวทเป็นตะย่าน บ่เชื่อหักสียันย่านอยู่ได้ พามก็ลัดเล็งเหลี่ยวในระหว่างผู้ผาสุริยาเอียงคำแรงลง คำแรงลงใหม่ ผียาไหวห้องค้นพ่องพ่องคางเสียงบางหลัวซุ่มเสือสมัยดงกองกอยกัก อู้คือจะเป็นตะยานเถอะเว้ยว่าสันผียาไหวห้องในดง บ่เสือหักสียันยัน ไปอ่านประวัติอาจารย์ฝั้นว่า เดินทางไปถึงกลางดงพญาเย็นเด็กมันไปทำผิด มันไปลากเอาไม้แห้งๆลากดินมาก่อไฟ เอาผ้าไปตากไว้ในพุ่มไม้ พอตกมืดมาเท่านั้นแหละ เสียงลมในภูเขาดังสนั่นหวั่นไหว สักพักหนึ่งก็ได้ยินเสียงโหยหวน เย็น แลมน่ากลัวว่ากองก้อย กองก้อย มาโดนเติมว่ากักวะนึ กะลงกักแล้วเราว่าไงดีแบบนี้ ในฝากของประเทศลาวยังมีอยู่ ทั้งภูเขาคุ้ยทั้งคน แต่ก่อนว่ามันย่านแก้ว อีกองกอยย่านแก้วว่าสันเป็นหนี่แก้วเดี๋ยวนี้กินหัวหัวแก้ว เมื่อสงครามประเทศลาวทหารแก้วตายบ่ฮู้เรื่องเป็นจำนวนบ่น้อย มันเบิดหนีกันแล้วบ่หรือใดบุตรี ตัวเนี้ยในหนังสือในประวัติเรื่องอาจารย์ฝั้นว่า เมื่อมันร้องมาเนี่ยทุกคนก็นึกเป็นห่วงเด็ก ก็เอาเด็กมานั่งกลาง เอาด้ายสายสิญจน์รอบ พระกรรมฐานทั้งหลายก็นั่ง สมาธิ นั่งปลกเด็กตัวนั้น ในประวัติว่าหลวงปู่ฝั้นก็ได้ยินมันร้องเข้ามาใกล้เข้ามาใกล้เข้ามา เสร็จแล้วท่านเพ่งจิตของท่านไปหาเสียงนั้น มันเกิดแสงวาบ แล้วก็เห็นตัว เหมือนคนตัวน้อยๆฟันเต็มปากผมยาวๆห้อยอยู่บนต้นไม้ตกพลอยร่วงพลอยลงมา เสียงนั้นก็หายไป ทั้งคืนไม่มีอีกเลย ผมอ่านแล้วบอกโอ้ยขี้คุยเว้ยพระสัน แนวเจ้าของเห็ดบ่เป็นบ่หูจักว่าคุยรถเนี่ย พอเรามาทำสมาธิ มีแล้วนี่บางคนมีแล้วนี่ เริ่มตัวใหญ่ๆนั่น ครั้งแรกก็อาจจะตัวโยกสักหน่อยก็หัวปักใหญ่หัวเจ้าของนี่ แน่นเหมือนเป่าลูกโป่งเข้าในหัวสักพักตัวใหญ่ขึ้น นิ้วมือเท่ากับแขนนี่บาดนี่ หันใจคอยๆคือจังไหลยืดยาดยืดยาด ถ้ามันเป็นอย่างนี้มีแสงแล้วนั่น ดีไม่ดีรู้เองออกแสงเปรี้ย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 สปาร์กแล้ว ถ้าเพ่งไปทางไหนออกทางนั้น มาบมาบเสียง แสงเขียวปื้อ ถ้าจิตเป็นอย่างนั้นไปอยู่ป่าอยู่เขาผีย่านบักแก่กันจังบักนี่ พอเราอ่านดูแล้วเราไม่เชื่อ พอเรามาบวชเราทำสมาธิมาเอ้า ห่วยบ่แม่นเมนอยู่บ่แล้วเฮาก็คือมีแม่ๆมามาบอยู่ว่าซั่น ผู้ใดมีสมาธิน้อยก็มีแม่ๆมามาบคือฟ้าเหลื่อม มีละนี่มีคู่คนเนี่ย พระพุทธเจ้าจึงบอกว่าปภัสสระมิทธภิกขเวจิตตัง อาคันตุเกเสหิอุปกิเลเสหิอุปกิลิถัง ภิกษุทั้งหลาย จิตนี้มีลำแสงซ่านไปนะเพิ่นว่า